อ่ะบ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใดหรือว่าสบายดีทุกทุกท่าน เอฟ ซี เมื่อวานในบนจะกินแกงหน่อไม้นะครับผมวันนี้เดี๋ยว พาลงเลาะหน่อไม้นะครับหน่อไม้ไผ่บ้านนะ เอฟ ซี นะข้างห้วยนะครับผม แต่ว่า แกงหน่อไม้ให้แซ่บมันต้องคู่กับแนวนี้นะครับผม เดี๋ยวหาแมงกุจีสิน้ำ แกงหน่อไม้แซ่บมันต้องใส่แมงกุจี เอฟ ซี นะ อ๋อ ใส่ละ เออเฮ้ย ใส่แมงกุจีมันของแท้นะครับผม แต่ว่ามันก็เป็นภาพที่บนาเบิ่งปานใดนะ เอฟ ซี นะก็เป็นยัง แต่ว่ามันแซ่บครับผมมีตัวเดียวเขาหล่อ เอฟ ซี นะ ไว้มันน้อยจังเลยเย็นน่าเกลียด โอ้มีเขาพร้อมไหมสิมีเขาพร้อม แมงกุจีนะครับผม โอ้แมงกุจีมีเขา นี่ขี้ควายนะ เอฟ ซี นะ แต่บุกินก็ยังต้องบอกได้อยู่ซื่อครับเด้อ แต่บุกินก็ต้องบอกครับผมกิน หลายหลายคนกินพร้อมนะครับผม อย่าบุรีคนอีสานกินขี้กินขี้ไว้ อาจจะมีสระในบ่มีสระในก็ เออ ไว้เอ้ยอยากแยง อืม นะหาว่าไป เนี่ยมันแซ่บผมจากบ่ไอ้ทีนี่ บ่โชคก็ บ้าบอแต่ละมือนี่แหละ มันกินมากมายบ่ได้ปวดหัวยัก ใช่ละ เออพอได้อยู่ครับพอได้อยู่ ตอนนี้ก็อยู่ในป่าหน่อไม้นะครับผม เอฟ ซี หน่อไม้ไผ่บ้านนะครับผม จะกินแกงหน่อไม้นะครับหาเลาะหาหน่อไม้บุกก่อน เกียร์ตั้งนาน บ่มี ยังขอเห็นเลย ของแท้ หน่อบ่ใหญ่ปานใดนะครับผม หน่อพอดีแซ่บ หน่อพอดีแซ่บไปนัว นี่ นี่โอ้ยหน่อแซ่บครับหน่อแซ่บ โอ้ ขอ ขอเลยให้เลยเอา อืม มีบ่ มันบ่พอจะตีนี่เอาอีกน้อยเลย อือ อืออือ เนาะนี่ เนาะ อือ ไอ้ หัวขมำ โอ้ เอฟ ซี ปลิง ปลิง เกี่ยวน้ำนิดเดียวไม่ได้เลยนะครับปลิงโผล่มาเลย เอฟ ซี นะ โอ้ เฮานายเลย มึงหาเราเฮามึงได้หมา บ้าโท เศร้าเร็วคางทิ้งเลย เราเฮาคนมันก็ได้ห้องมาตีเลย โอ้ เห็นแล้วรอเนี่ยบ่ได้เฮารถ สมมาเนี่ย กูแหละ ปานเจอพระเอกเฮาไปซ้ายเลยสิ อืม ก่อนเนี่ยบุญส่งคืนนะครับผม มันจะชุ่มฉ่ำอยู่ นะครับ มีบุญ ฮอนฮอน ฮอน แต่บริสุทธิ์ไทยทอดอยู่นี่ หาทำไมนี่ เอ้ย เนี่ยครับนี่หายาก จับมาเยอะ ขาว จับมือถือ น้อยเดียวนี่นี่เดียว นะก็ หนักเมียตีนี่น้อยเดียว โอเคเอาไปแล้ว สามน้องตีเสียบ อย่างไรก็บ่เสียบ เดี๋ยวโอเค ก็ครับก็ สวัสดีครับ